นี้คือผมเรียกใบพร้อมเพย์พทศ6เพราะว่ามียอดต้องชำระแล้วครับ ใบพทศ7ที่ผมเมื่อกี้ผมมาก็คือมันจะแนบมากับใบพทศ6ไงแบบคำนวณแบบแสดงรายการคำนวณที่ดินและสิ่งปลูกสร้างคือเขาจะคำนวณภาษีหลายประเภทหรืออะไรก็คำนวณมาในแบบนี้แล้วเขาจะแนบมากับพทศ6พทศ6พทศ7ชื่อไอ้แบบเนี้ยต้องเป็นแบบตามกฎหมายพี่ใหญ่เขาสั่งให้ทำ ไอ้ตัวนี้มันโล่งๆมันแบบโล่งๆแต่เดี๋ยวจะเห็นแบบที่มีรายละเอียดผมจะให้ดู อันนี้พทศ6จะมาพร้อมกับพทศ7
พื้นที่ที่
พทศ8นี่ก็คือแบบแสดงการคำนวณแต่ว่าเป็นของห้องชุดเขาจะแยกก็ที่ดินห้องชุดห้องชุดก็คือเขาจะเป็นแบบคู่กันแหละแต่เขาจะแยกว่าที่ดินสิ่งปลูกสร้างก็ที่ดินสิ่งปลูกสร้างห้องชุดก็ห้องชุด เพราะฉะนั้นมันก็จะแนบมาถ้าใครเป็นห้องชุดก็จะเป็นพทศ6มากับพทศ8ถ้าเป็นที่ดินก็เป็นพทศ6มากับพทศ7นะครับเนี่ยที่ผมบอกว่าแบบพทศก็ย่อมาจากแบบภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างคือถ้าเราเห็นแบบนี้แสดงว่าเราโดนเก็บตามกฎหมายใหม่นะครับผม8แบบพทศ9อันนี้เป็นแบบภาษีขอคืนเงินภาษีในกรณีที่ว่าเราชำระเกินไปหรือว่าชำระโดยคลาดเคลื่อนหรือว่าชำระโดยที่สมมุติว่ากรณีที่ผมเจอสมมุติว่าเป็นบ้านหลังหลักอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ยกเว้นให้เงี้ยมียอดภาษีเราชำระไปเราก็ไปเขียนขอคืนอันนี้เป็นแบบขอคืนภาษีเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะขอคืนภาษี เนี่ย ขอคืนเงินที่คุณจ่ายไปแล้วก็คือคำร้องขอรับคืนภาษีสิ่งปลูกสร้างคืนคุณก็ต้องใช้แบบตัวนี้นะเป็นแบบพทศ9ตัวนี้เป็นเรื่องของแบบคำขอภาษีคืน ขอเงินค่าภาษีที่ชำระคืน
อันนี้ต้องใช้ทนายมาถ้าขอคืน
ถ้าคุณมีความรู้ก็แล้วแต่นะเพราะว่า
แล้วแต่เคสนะ
มันต้องเคส by เคสอ่ะเพราะว่า เคสมันหนักไม่เท่ากันอ่ะอย่างคราวก่อนที่ผมเปิดที่ห้องเนี้ย มีน้าผมคนหนึ่งอยู่ชัยมงคลที่ผิดทั้งใบออกมาผมก็แนะนำเขาไปแล้วเขาก็ไปเขียนเขาเองได้
อืม
เพราะฉะนั้น มันอยู่ว่าหน้างานมันหนักหนาแล้วว่าผลประโยชน์ที่คุณได้เนี่ยมันคุ้มกับต้องจ้างอย่างผมไปไหมถ้ามันไม่เท่าไหร่ผมก็บอกคุณก็ไปเขียนกันเอง อันนี้แหละครับคือตอนนี้ใช้เยอะเลยนะแบบทรส10นี่ตอนนี้ใช้เยอะเลย ตัวนี้ครับเขาเรียกว่าแบบคัดค้านการประเมินภาษีหรือเก็บภาษีที่สิ่งปลูกสร้างคือตอนนี้เราได้ใบประเมินภาษีคือพรส6เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราจะไม่จ่ายและไม่อยากให้มีภาษีค้างคุณต้องคัดค้านการประเมินภาษีซึ่งคุณต้องใช้แบบนี้เลยครับพรส10ตัวนี้แหละ ในกรณีที่แบบไม่ถูกต้องแล้วคุณจะคัดค้านแล้วคุณจะยังไม่จ่ายคุณต้องใช้แบบของเขานะครับผมเขาเรียกพรส10แต่ถ้าคุณจ่ายไปแล้ววิธีการมันก็จะอีกแบบนึงนะครับผม พดส11ไปเสร็จครับจ่ายแล้วจบครับใบพร้อมเพย์คือพดส6แต่ถ้าคุณจ่ายแล้วคุณจะได้แบบฟอร์มนี้พดส11จ่ายแล้วจบไม่เจ็บไม่มีใครวุ่นวายคุณแล้วไม่เป็นภาษีค้างเนี่ยครับแบบที่ราชการกำหนดมามีอยู่แค่นี้ครับอันนี้ผมก็เลยให้ดูไว้จะได้คุ้นกับแบบ